บ่อแหนแดงสองบ่อ เขียวอลัมไอ้ยเขาไม่เรียกว่าเขียวอลัมเขาเรียกเขียวขจี
นู่นไปไทยปลากินแหนแดงนู่น
ปลากินแหนแดงด้วยเหรอตอนนี้ลมเย็นสบายสบาย มีลมพัดอ่อนๆด้วย วันนี้จะฝนตกไหมเนี่ย ร้อนอบอ้าวมาหลายวันแล้วตัวน้องชายเอาบอลมาใส่ด้วยเผื่อจะรอดชีวิตแหนแดงเยอะแล้วต้องเอาไปเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ได้แล้ว ทุกคนเห็นอันนี้ไหมเนี่ย <laughs> หยดน้ำหยดน้ำอ่ะดูอันนี้สิ อันนี้มันเป็นอันเล็กๆเหมือนกลวย มันเป็นเปลือกของเมล็ดของยูคาลิปตัสต้นยูคา นี่เป็นกลวย <laughs> ถ่ายไปเรื่อย ไม่มีอะไรถ่าย ขึ้นนี้แหละ ไปแล้ว มุมนี้นี่เหมือนอยู่กลางป่ากลางเขา ที่จริงมันก็ไม่ได้กลางป่ากลางเขาขนาดนั้นหรอก บ๊ายบาย